ต้มยำอมรินทร์วันจันทร์นี้พบกับศิลปินสาวดอกหญ้าต่าย อรทัย
ที่มาฮักมาห่วงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
พร้อมการเปิดใจเรื่องความรักแบบสุดพิเศษ
นอกวงการใช่ไหม
ที่คุยอยู่คือจริงๆนอกวงการเอ้ยเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยคุยพิเศษไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนแล้วก็เริ่มจากเขาแล้วก็พออยากจะเปลี่ยนสถานะว่าเราอยากจะเป็นแฟนนะเขาก็เริ่มจากเขาอีกเหมือนกัน
เป็นไปได้ไหมว่าจะตกลงปลงใจลงเอยกับคนนี้แหละ
และมาทานมื้อเที่ยงพร้อมกันกับอาหารสไตล์ญี่ปุ่นฝรั่งเศสกับร้าน Kom kom The Gallery Café
เราไม่เลือกแบบญี่ปุ่นไปทางนึงหรือฝรั่งเศสไปทางนึงเลยล่ะ
อยากเอามันมาผสมผสานแล้วก็มันยังไม่มีในเมืองไทยด้วย
ต้มยำอมรินทร์วันจันทร์นี้ห้ามพลาด
ที่ต้มยำอมรินทร์